สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับท่าทางที่จะเข้ามาใหม่หรือว่า emote นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีท่าทางนะคะที่ปล่อย spoil หลุดมาใหม่นะคะ ถึง 5 ท่าเลยนะคะ เป็นอีเวนต์ของ Tommy Play นะคะซึ่งคาดว่ากิจกรรมน่าจะมาให้เล่นเร็วๆนี้แล้วนะคะ อาจจะอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็ได้นะคะ ก็มีท่า Flare นะคะ แล้วก็ฟอร์ก็น่าจะเป็นท่าที่ลงไปเต้นอยู่ที่พื้นนะคะ แล้วก็มีมังอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นท่าอะไรนะคะ ท่า up try ท่าสุดท้ายนะคะ V pose นะคะและนี่ก็คือ 5 ท่านะคะที่จะเอาเข้ามานะคะ ก็เป็นท่าที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ดูแล้วทั้ง 5 ท่านะคะ น่าจะเป็นแบบที่เขาไปเต้นอยู่บนพื้นนะพี่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรกันนะคะ street dance หรือเปล่านะเครดิตนะคะก็มาจาก Roblox Event League นะคะ และถ้ากิจกรรมมาให้เล่นเมื่อไหร่นะคะ จะรีบบอกเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า